พื้นฐานของตัว canopy ก็คือไว้เก็บสัมภาระ
ใช่ครับผมใช่
นะไม่เปียกฝนนะครับ
ใช่
กันแดดกันฝนได้
ใช่
แต่ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะมีการ set up ให้ดูว่าสามารถใช้งานได้หลากหลาย
ใช่ครับนะครับคันนี้ก็จะใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปของ Iron Man ข้างในนะครับก็จะมีลิ้นชักคู่อันนี้จะเป็น Fritz Light นะครับ
อ๋อ
มีสอง step อันนี้เป็นของ Alu-Cab คือพอคุณมีแพลตฟอร์มไอตัวของ Alu-Cab อลูมิเนียม canopy ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถต่อยอดได้หลากหลายรูปแบบมาก
ครับ อ่าแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามี canopy แบบนี้ด้วย
ครับ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ไม่ใช่ canopy ที่ครอบไปบนกระบะนะครับแต่คันนี้คือเปลี่ยนแทนกระบะเลย
ครับ ใช่ครับ
และมีอีกแบบหนึ่งอีก
อันนี้ก็จะเป็นแบบ Canopy Camper
นี่
จะเป็นตู้เหมือนกันอลูมิเนียม built in
คันนี้เข้าไปนอนได้เลย
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี
เมื่อกี้เรารีวิวตัว Rebel X นะครับที่อยู่ใน
ครับผม
Toyota Revo
ครับ
เดี๋ยวพามาดู canopy อีกแบบหนึ่งเป็น Canopy Camper คันนี้ครับ
อ่า Canopy Camper อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบแอฟริกาใต้เป็นแบรนด์แอฟริกาใต้นะครับเป็นสำหรับพวก
อ๋อ
สายเราเรียก overlanding overlander
ครับครับ
สายที่แบบเดินทางไกลกินนอนบนรถท่องเที่ยวแบบพเนจรไปเรื่อยๆเนี่ยนี่มาต้องต้องอันนี้เลยครับ
อ่าตัว Canopy Rebel X เนี่ยเป็นตัว canopy ที่ใช้เก็บสัมภาระนอนในตู้ไม่ได้ส่วนคันนี้นะครับเป็น Canopy Camper สามารถนอนในตู้ได้
ใช่
หลังคายกเปิดได้
คืออันนี้เป็นเป็นของที่พัฒนาต่อยอดมาจากตัว canopy ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เห็นเป็น canopy ปกติของของ Alu-Cab นะครับ
อ๋อ
เขาเริ่มจากตัวนู้นมาก่อน
ครับ
พอเที่ยวไปสักพักหนึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วเขาก็เริ่มพัฒนามาเป็นรูปแบบแบบนี้ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆเพราะว่าตัว Canopy Camper เนี่ยน้ำหนักมันเบามากตัวเนี้ยมันแค่ประมาณสามร้อยโล
ตู้นี้นะฮะ
body ใช่
อืม
เบามาก
ครับ
เหตุผลที่เบาเนี่ยคือมันต้องเวลาเราไปเดินทางไกลเนี่ยมันต้องขนสัมภาระเยอะถ้าเกิดบล็อกคุณมาถึงใช้อุปกรณ์อื่นวัสดุอื่นเนี่ยมันก็จะหนักแบบ หกเจ็ดร้อย โลซึ่งการขับขี่ก็จะมีปัญหาขับยากขึ้นเขาชันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องนั้นตามเข้ามาอีกอันนี้น้ำหนักเบาความคล่องตัวสูงมากเรียกได้ว่าไปที่ไหนไปได้หมด
คือขับสบายนะ
ใช่ครับขับสบาย
นะครับการเดินทางระหว่างทางเนี่ยที่เราเดินทางเนี่ยจะไม่รู้สึกเหนื่อยหรือว่าเป็นภาระมากเกินไป
โดยโดยเฉพาะเวลาขึ้นเขาที่ชันๆหรือลงเขาชันๆอันนี้สำคัญมากเรื่องน้ำหนักนี่สำคัญมากครับ
อืม ครับ
ตัวตู้เนี่ยใส่ได้กับรุ่นเราจะมีสองรุ่นนะครับเป็นรุ่น Double Cab สำหรับกระบะสี่ประตูแล้วก็
อ๋อ
Extra Cab
ครับ
สำหรับตอนครึ่งตัว Canopy Camper เนี่ยใส่ได้หมดทุกยี่ห้อที่เป็นสี่ประตูยกเว้น มิตซูบิชิไททันแค่นั้นเอง
อ๋อครับครับ
นอกนั้นใส่ได้หมด
คือมีรองรับทั้งรุ่นสี่ประตูและรุ่นแคป
ครับผมครับผม
ตัวทรงตู้ก็เหมือนตัว camper ที่เราเห็นกันโดยทั่วไป
ครับผม
ก็จะมีส่วนที่ยื่นคุมหัวเก๋งด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับซึ่งน่าจะนอนได้
ครับผม
นะแต่จะนอนยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ
อ่า
ด้วยพื้นฐานที่เป็น canopy เนี่ยก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะมี <coughs> เปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆจริงๆเป็นตู้เปล่าข้างในจะเป็นโล่งๆนะครับ
คือถ้า standard เลยเนี่ยติดตั้งไปตอนแรกเนี่ยจะเป็นตู้เปล่า
อ่าติดบนติดบนติดบนกระบะเดิมเนี่ยครับ
ครับ
ถอดถอดถอดฝาท้ายออก แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับชุดปิดตรงนี้เข้าไป แล้วข้างในนี้ก็จะโล่ง ข้างในนี้ก็คืออันนี้เรา built-in ให้ลูกค้าดูเป็นเป็นแนวทาง
อ๋อ
เฉยๆนะครับ
ก็สามารถ custom ได้อีกเหมือนกัน
อ่าได้ได้หลายรูปแบบเลยว่าจะเอาบิวแบบไหนเหมือนเราทำ
<laughs> ครับ
ทำครัวที่บ้านอย่างเงี้ยทำเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านจะเอารูปแบบไหนแล้วแต่
อ่าครับ คือใครมีรูปแบบหรือว่าต้องการรูปแบบการใช้งานแบบไหนเนี่ย
ได้หมด
นะฮะได้หมดเลย
อันนี้ที่ผมเซตไว้ก็จะมีแท้งน้ำนะครับอุปกรณ์จำเป็นอันนี้แท้งน้ำของ Alu-Cab ห้าสิบลิตรนะครับแล้วก็จะ มีตู้เย็นข้างหน้าเพราะว่าผม ออ ชอบชอบดื่มชอบดื่ม
อ๋อ ครับครับ
ต้องมีครับเครื่องดื่มเย็นๆนี่ต้องมี
อ่าต้องมีเครื่องดื่มนะฮะติดรถด้วยนะครับ
นะฮะติดรถไว้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมีแบตเตอรี่สองลูกนะครับอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มีระบบ ดี ซี to ดี ซี Charger
พื้นที่ส่วนล่างเนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บของนี้แหละแต่ทำให้เหมือนว่าเป็นที่นั่งได้
อ่าใช่
สองฝั่ง นะครับ
ครับเหตุผลที่ทำเป็นที่นั่งเนี่ยเพราะว่า เวลาเราอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็จะกางเร็วมาก แค่นี้เสร็จละ ขึ้นไปนอนได้เลย
อ่านอนข้างบน
ครับนอนวิธีนอนข้างบนก็คือเราจะขึ้นไปจากข้างล่างข้างในนี้
นะฮะ
นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นไป อ่า
อ๋อครับ
แล้วก็ ปีนขึ้นไป นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนอนได้
หรือว่าถ้าจะนั่งข้างล่างก่อนยังไม่นอน
ถ้านั่งล่างเรายังไม่นอนเราก็ผลักอันนี้ขึ้นไป
โอ้ยกเปิดแบบนี้ได้เลยนะฮะ
อ่ายืนขึ้นมายืนได้เลยครับกว้างสบายครับแล้วเราก็นั่งทำนู่นทำนี่อะไรของเราได้ข้างใน แล้วก็มีไฟมาให้นะครับ เนี่ยมีไฟมาให้ มีไฟส่องสว่างมาให้นะครับเอาไว้อ่านหนังสือตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับชาร์จ iPhone ชาร์จแบตชาร์จอะไรได้หมดเลยนะครับ
ครับ
เอ่อปลั๊กสิบสองโวลต์
อันนี้แล้วแต่เดินเลยแล้วแต่แบบติดตั้งเลยว่าจะ
อันนี้ลอง
set up ระบบยังไงนะฮะ
ใช่อันนี้พี่ไก่ลองอาจจะลองมา ลองมาดู
คือเมื่อกี้เราเราเดินดูข้างนอกนะฮะ
ครับ
เหมือนเป็นกระบะที่ใส่หลังคาเตี้ยๆพอเปิดประตูเข้ามาก็รู้ว่านั่งได้แต่ก็อาจจะก้มๆตัวแต่พอยกหลังคาเปิดได้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ โอ้กว้างเลยครับสูงเลย
สูงมากเลยนะฮะ ข้างบนนี่ก็นอนได้สองคน
นอนได้ผู้ใหญ่สองคนนอนได้สบายๆ
สบายๆ
อุปกรณ์มาตรฐานที่มาให้เนี่ยก็คือจะมีตัวเป็น body นี่มานะครับ แล้วก็จะมี Shadow Awning มาให้ด้วยที่กางอยู่คันส้มข้างหน้าฮะสองร้อยเจ็ดสิบองศา
อ๋อ ครับ
เฉพาะตัว awning อย่างนึงของอันตัวของ Alu-Cab เนี่ย Shadow Awning เนี่ยก็ประมาณ หกหมื่น กว่าบาท
อืมครับ
แต่อันนี้มามาให้พร้อม
ผมนี้นึกภาพตอนที่ไปแคมป์นะฮะ
ครับ
จอดอยู่แล้วกาง awning เนี่ยคุมสองร้อยเจ็ดสิบองศานะ
ครับ ครับ
มันดูแบบส่วนตัวมากนะ
แล้วมันเป็นอะไรที่กางเร็วมาก
ครับ
แป๊บเดียว
แล้วมันได้พื้นที่รอบรถที่แบบสบายๆมาก
ใช่ ใช่ครับ ใช่
นี่ถ้าเป็นรุ่น cab อะครับ จะได้พื้นที่กว้างกว่านี้เยอะไหมฮะ
ถ้าถ้ารุ่น cab ก็จะได้ ตัวก็จะได้ยาวออกมาหน่อย ตัวตัวตู้ก็จะยาวมาถึงประมาณอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่ เดินทางสองคนเนี่ยรุ่น cab Extra Cab เนี่ยจะจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเพราะจะได้ตู้ยาวขึ้น
อืม อ๋อครับครับ
อันนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีเป็นอายุประมาณห้าสิบอัพ ที่แบบ กำลัง retire แล้วอะจะไปเที่ยวแล้วอะ ขับรถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีได้รับความนิยมมากเลยตอนนี้เพราะว่ามันคล่องตัว
คือมันตอบโจทย์มากเลยสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่า ไม่ชอบนอน rooftop เต็นท์ <coughs> อันนี้มันจะรู้สึกปลอดภัยมันมันเหมือนอยู่ในในรถเลย
เพราะมันมันมัน มันขึ้นจากข้างในไงฮะปีนขึ้นจากข้างในคุณส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะชอบมาก
ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่
ปีนขึ้นจากข้างในจะสะดวกมาก
แล้วมันมี space มีพื้นที่ให้ใช้งานให้นั่งในรถได้
ใช่ ใช่
นะให้ relax ในรถได้
แล้วมันมันคล่องตัวมันขับง่าย
อืมครับ
มันขับง่ายมาก
เออแล้วการยึดตัวตู้กับตัวกระบะครับ ต้องทำยังไงครับ
ก็เป็นเป็น clamp ไม่ไม่ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลยใช้เป็น clamp ล็อก
อ๋อ คือฝาท้ายถอดออกนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ต้องเจาะติดตั้งคานยึดหรืออะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลยสามร้อยโล
สามร้อยกิโล
เบาถือว่าเบามาก
อืมครับครับ
ถือว่าเบามาก ขับง่ายครับขับง่ายอันนี้เป็นรถที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน
ตอนนี้รถพี่เต้เองเหรอฮะอ๋อครับ
ใช่ เดี๋ยว awning เดี๋ยวกางให้ดูฮะว่ามันกางง่ายขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวดูหน่อยก็ได้ครับ อ่าตู้นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตู้นี้อยู่ที่ห้าแสนหกครับ
ห้าแสนหกพร้อมติดตั้ง
ค่าติดตั้งต่างหาก
อ๋อค่าติดตั้งต่างหากอีกเท่าไหร่ครับค่าติดตั้ง
ค่าติดตั้งรู้สึกจะประมาณ สี่ห้าพัน อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าครับ
อันนี้เป็นค่าติดตั้งเฉพาะตัวตัวตัวบล็อกนี่นะ
ครับ
ยังไม่รวม อุปกรณ์เสริมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแล้วก็จะเป็นตู้เปล่านะครับ
นะครับ ใช่
ราคาที่บอกไปนี้
จะเป็นจะเป็นตู้เปล่าแล้วก็มาพร้อมกับ Shadow Awning ตัวนี้
อ๋อครับมีเต็นท์หลังคาแบบนี้นะครับมี
นะครับ แล้วก็มีกันศาสตร์ใช่
ออนนิ่งให้นะครับแต่อุปกรณ์เสริมอื่นๆที่เห็นเนี่ยยังไม่ได้นะฮะ
จะแล้วก็จะมีม่านข้างมาให้สองด้าน
อันนี้ อ๋อครับ
เดี๋ยว Shadow Awning ตัวนี้มันใช้งานง่ายมากเดี๋ยวอยากจะกางให้ดูหน่อย
กางให้ดูเลยครับกางเลยครับ
อ่า
การติดตั้งนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ครึ่งวันเสร็จแล้วครับ
อ๋อรอรับรถได้เลยนะครับ
รอรับรถได้แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาทำระบบอื่นทำระบบไฟระบบอะไรด้วย
อ๋อ ครับ
ก็มีตั้งแต่สามวันไปจนถึงเป็นหลายอาทิตย์ก็มีครับแล้วแต่อุปกรณ์เสริมข้างใน
อ่าแต่พูดถึงเฉพาะตัวตู้เนี่ยใช้เวลาไม่นาน
ใช่ไม่ไม่นานครับ
นะครับ อ่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆหรือว่าการ set up อื่นๆเนี่ยแล้วแต่คุยกัน
ใช่ใช่แล้วแต่ว่าจะ option ข้างในจะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนยังไง
อ่า
ครับอย่างนี้เราก็มีติดปั๊มน้ำ
ครับ
ติด ติดปั๊มน้ำไว้ให้นะครับ เพื่อไว้อาบฝักบัวได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ
แล้วรับเอ่อรับ custom ภายในด้วยหรือเปล่าครับ
ได้ครับที่นี่เป็น one stop เลย ห้องน้ำนี่ก็กางง่ายครับของ Alu-Cab เนี่ยง่ายมาก เสร็จแล้วก็สามารถเข้าไปอาบน้ำได้เลยนะฮะ
ก็เรียกว่าครบเหมือนกันนะฮะ
เป็นห้องน้ำห้องส้วมห้องอเนกประสงค์ได้หมดเลยใช่
ครับครับ มันสะดวกตรงที่เวลาเราจะเก็บ นะฮะแล้วก็
ใช่ครับ กางง่ายเก็บเร็ว
อ่าใช่
เพราะว่าเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยเราบางทีเราขับรถยาวเนี่ยถึงที่หมายเราเหนื่อยแล้ว ถ้าต้องไป set up นานเราแบบโอ้หมดแรง
ครับ
อันนี้ปุ๊บขึ้นไปนอนได้เลย แล้วก็นอนสบายมาก
นอนเสร็จพับเต็นท์ลงนะครับเก็บของขึ้นรถ
หมอนเหมือนอะไรก็ไว้ข้างบนได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเอาลงมา สามารถย้ายที่ไปได้อย่างรวดเร็ว
ออนนิ่งพับเก็บก็อยู่กับตัวรถอยู่แล้วนะครับเต็นท์ห้องน้ำอยู่กับตัวรถอยู่แล้ว
ใช่ สะดวกมาก สะดวกมาก
นะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่มารีวิวให้ดูกัน
ครับผม
แต่ยังไม่หมดนะครับของ Iron Man ของเยอะมากเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูกันอีกรุ่นหนึ่ง
อ่า
นะครับรุ่นนั้น full option ยิ่งกว่านี้อีก
อันนั้นมาแบบ built-in ทุกอย่างมาพร้อมเลยครับ
ครับอุปกรณ์แบบว่าดีมากนะครับ
ครับผม
รีวิวนี้ขอบคุณพี่เต้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับผมยินดีครับ